รถไฟฟ้านี่ไม่เคยขับเลยครับ
แซงไปแซงไป ว้าว
เอ้ยมันจะวนๆเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วันอะไรของกูเนี่ย
สุดยอดมินิ บองมี่การันตี
ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณทาง MINI Europa Motor Team พี่น้องนะครับ ที่เอื้อเฟื้อเจ้า Aceman John Cooper Works คันนี้นะครับ มาให้เราทีมงานที่ XO Autosport ได้ให้ขับกันนะครับ วันนี้เราก็มาทำคอนเทนต์ที่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ ก็ได้ขับคันนี้มาจริงๆนะครับ แล้วก็ได้รีวิวการใช้งานจริงๆนะโอเคครับเรื่องของภายนอกเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือเรื่องของสีครับก็จะมีโทนของสีแดงดำสีเงินประมาณนี้นะครับทำให้รถมันดูมันสปอร์ตขึ้นนะครับผมสมัยก่อนเนี่ยคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมินิคูเปอร์เนี่ยก็จะเป็นแค่รถสามประตูเล็กๆเอาไว้ขับสนุกขับมันอย่างเดียวนั่งหน้าสองคนพอครับข้างหลังไม่สนใจแต่ว่าด้วยความที่ ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับคนซื้อรถคันหนึ่งก็อยากจะใช้งานได้หลากหลายมินิเนี่ยก็เลยขยับเนื้อขยับตัวให้ใหญ่ขึ้นภายนอกเนี่ยผมชอบอย่างนึงคือเรื่องของล้อครับมันมีทั้งแบบความใหม่แล้วความคลาสสิกนะครับก็จะเป็นล้อลายห้าก้านนะครับแล้วมีขีดสีแดงและมีโลโก้ John Cooper Works เป็นล้อขอบสิบเก้านะครับยางเนี่ยก็จะเป็นยางแก้มบางสอง สอง ห้า สี่สิบซึ่งการขับขี่ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของภายในเนี่ยเอางี้ละกันคือมันก็คงเป็นจุดอ่อนของมินิจริงๆซึ่งแต่ก่อนคนก็จะกลัวว่ามันแคบนะครับไม่ต้องกลัวครับ มันก็แคบจริงๆนั่นแหละคือชื่อของมินิมันก็คือรถเล็กเน้นการขับสนุกเป็นหลักข้างหลังเนี่ยไม่ค่อยได้นั่งกันเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าตลาดมินิเนี่ยก็จะเป็นวัยรุ่นนะครับหรือว่าวัยทำงานซึ่งแบบยังมีแบบความเป็นสปอร์ตชอบซิ่งอยู่ว่างั้นนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้กันสองคนตัวเองกับแฟนถ้าใครต้องการแบบรถที่มันใหญ่ขึ้นก็ต้องไปเล่น Countryman ไปเลยอันนั้นเป็นรถไซส์ครอบครัวจริงๆเรื่องภายในเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของดีไซน์ก่อนละกันเรื่องดีไซน์เนี่ยก็มันเป็นไปตามลักษณะของรถ อี วี ครับ ก็จะมีความทันสมัยแล้วก็ความเรียบง่ายคือเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ค่อยแบบติดอะไรแบบมากมายนักก็จะมีจอแค่ตรงกลางกลมๆมันเดียวเหมือนอารมณ์เหมือนนาฬิกาติดฝาบ้านนะครับพอนึกออกไหมก็จะมีที่ชอบอย่างหนึ่งก็จะมีจออ่าที่ว่าเป็น Pop up Display นะครับก็จะบอกคือความเร็วแล้วก็เรื่องของกระแสไฟฟ้า แต่ว่าผมก็อยากจะเพิ่มนิดนึงคือให้บอกพวกเกี่ยวกับเรื่องสัญญาณไฟต่างๆด้วยสัญญาณไฟเลี้ยวสัญญาณไฟอะไรต่างๆเป็น warning ขึ้นมาก็ได้ถ้ามีอะไรเวลาเราเปิดใช้งานเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยอันนี้ผมงงๆนิดนึง ไอ้ไอ้ตรงนวมจับอะครับมันใหญ่มากเลยมันใหญ่แบบกำไม่รอบอะผมก็ยังงงว่าเออแบบปกติเราจะจับกันแค่เก้านาฬิกากับสามนาฬิกาแต่ว่าอันบนเนี่ยมันใหญ่เข้าใจแหละว่าคือทำให้มันจับกระชับแต่มันใหญ่เกินไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเอาไว้บีบนวดๆมืออันนี้ได้ นะครับผมเรื่องของเบาะนั่งอันนี้ทำได้ดี ครับตำแหน่งการนั่ง ตอนหน้าเนี่ยทั้งคนขับทั้งคนนั่งเนี่ยเหมาะสมนะครับโดยเฉพาะคนขับเนี่ยถือว่าตำแหน่งเกิดมาเพื่อนักแบบสายขับจริงๆ ส่วนที่นั่งหลังเนี่ยทำใจครับ คือคุณจะอย่างผมเนี่ยสี่คนเนี่ยอึดอัด แต่ถ้าเกิดว่าโอเคตัวเล็กๆหน่อยสูงสักประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวบางๆหน่อยก็พอนั่งได้แต่ว่าต้องเข้าใจว่าด้วยความที่รถมันเป็นทรงแบบนี้คนที่นั่งหลังมาด้วยเนี่ยก็จะบ่นๆนิดนึงว่านั่งแล้วค่อนข้างอึดอัด คือจะมองรอบด้านไม่ค่อยเห็นคือด้วยความที่กระจกมันแคบอะครับ อันนี้แต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะครับว่ารถเขาดีไซน์มาแบบนี้เน้นนั่งหน้าเป็นหลักนะฮะ ส่วนเรื่องต่อมาก็คือความสะดวกสบายเนี่ยการวางจัดตำแหน่งอุปกรณ์เนี่ยถือว่าใช้ได้ไม่มากเกินไปจนเลอะหรือว่าไม่น้อยเกินไปจนโล้นก็จะมีดีไซน์ความเป็นย้อนยุคนิดนึง พวกปุ่มกดก็จะเป็นแบบมีแบบกระดิกมีบิดไปบิดมาเนี่ยให้อารมณ์อ่า เป็นคลาสสิกมินินิดนึงนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายโอเคเรามาพูดถึงในเรื่องของอัตราเร่งกันดีกว่าไหม ก็คือ เรื่องของอัตราเร่งเนี่ย มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเท่าที่ผมลองเนี่ย ถือว่าตอนแรกๆมาเนี่ยถ้าจิ้มคันเร่งกระทันหันเนี่ยสไตล์รถไฟฟ้าเลยครับ แม่งโดดเลยและยิ่งเนี่ยเราเปิดโหมด John Cooper Works เนี่ยมันก็จะมีเขาจะมีลูกเล่นคือ boost กดค้างไว้ปุ๊บ มันจะ เพิ่มกำลังให้สิบวินาที คุณกดคันเร่งจมเลย boost ค้างไว้ปุ๊บเร่งแซงปุ๊บจวด เหมือนยิงในตัดอะครับอารมณ์นั้นเลยแต่ว่าก็จะมีนิดนึงด้วยความที่มันเป็น อี วี อ่ะ ตอนแรกผมก็ยังไม่ชินคือเวลาใส่เกียร์ D ปุ๊บเนี่ยเราต้อง เน้นคันเร่งลงไปนิดนึง ตอนแรกก็งงๆใส่เกียร์ D แล้วกูก็นั่งนิ่งๆเอ๊ะทำไมรถมันไม่ไปวะ <laughs> อันนี้มาสเลอเอง ครับอันนี้ต้องอาศัยความเคยชินนิดนึงนะซึ่งก็ปรับตัวไม่ยาก โอเคเรื่องอัตราเร่งถือว่าโอเคเลยเพียงพอครับแล้วก็เรื่องของอ่าเบรกนะครับเรื่องของเบรกเนี่ยถือว่าเบรกเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างชอบใจคือ มันต้องตื้นอยู่ลึกอยู่ครับไม่ใช่แบบ ไม่รู้นะบางบางบางคันที่ผมเจออ่ะคือ เบรกตื้นไม่อยู่ปุ๊บพอจิ้มลงไปอีกนิดนึงปุ๊บหัวทิ่มอันนั้นทำให้รู้สึกว่ามัน control เบรกลำบาก ขับแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่สบาย นะครับผมเรื่องเบรกแล้วก็เรื่องของพวงมาลัยอันนี้มีหลายคอมเมนต์อ่าหลักๆก็มีผมกับทางเสือมืด มืดมาขับครั้งแรกบอกว่าไม่ชิน คือด้วยความที่พวงมาลัยมันเบาแล้วไว คือรถมัน response ดีมากอ่ะ คือต้องแบ่งเป็นสองกรณีนะครับ เรื่องของการเลี้ยวเนี่ย response เนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมคือเลี้ยวตามมือหักปุ๊บมันเลี้ยวตามนั้นเลยนะครับซึ่งรถสายเลี้ยวเนี่ยอารมณ์โกคาร์ทครับตวัดมันต้องไป นะครับถ้าอยู่ในโหมดของอ่าโหมดสปอร์ต John Cooper Works เนี่ยนี่ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่ถ้าอยู่ในโหมดธรรมดาเนี่ย ถ้าไม่ชินเนี่ยขับแล้วรู้สึกว่าแบบคุณต้องโฟกัสกับมันเยอะ บางทีแบบขับแบบปล่อยจอยอย่างเงี้ยปุ๊บมือไปขยับนิดนึงหรือว่าอะไรนิดนึงรถมันจะอย่างเงี้ยครับ อันนี้แน่นอน นะครับก็คือต้องอาศัยความเคยชินแต่ว่าถ้าขับยาวๆแล้วถนนมันดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยแนะนำให้ใช้โหมด John Cooper Works ครับพวงมาลัยจะน้ำหนักมันจะตึงมากขึ้นแล้วก็การ control เนี่ยมันจะทำได้มั่นใจขึ้นแต่ว่าถ้าเป็นในเมืองก็ใช้โหมดธรรมดาครับเราขับไม่เร็วหรอกไม่เป็นไรก็คือ เน้นเบาไว้ก่อน นะฮะอ่าโอเคเรื่องของช่วงล่างก็แบ่งเป็นสองกรณีถ้าคุณต้องการรถนั่งสบาย ไม่ใช่คำตอบ นะครับแต่ว่าถ้าคุณต้องการรถที่มันขับสนุกหนึบแน่น อ่ะอันนี้ใช่เลยสำหรับคนที่ชอบขับรถชอบรถ response ดีๆเลี้ยวปุ๊บเกาะถนนแต่ เรื่องของความนุ่มนวลเนี่ยมันไม่ได้กระด้าง แต่ว่าเวลาเจอถนนเป็นลอนคลื่นเนี่ยกรุณาเบาๆกรุณาแบบชะลอความเร็วนิดนึง เจอคอสะพานชะลอหน่อยครับอย่าไปโดดครับเพราะว่า ข้างหลังเนี่ยถ้าโดดแรงๆเนี่ยจะมีอาการค่อนข้างดีดนิดนึงเพราะว่ารถท้ายมันสั้นด้วยความที่คันนี้ออกมาจากโชว์รูมเนี่ยลมยางจะค่อนข้างเติมไว้ตึงนิดนึงนะครับก็ถ้ารถตามสเปคเนี่ยคิดว่าดีกว่านี้แต่ว่าเรื่องของการซับแรงซับอะไรเนี่ยโอเคเลยครับมันมันรู้สึกว่ามันหนึบแน่นแล้วมันไม่กระด้างอันนี้ถือว่าเป็นสไตล์ยุโรปที่ทำมาได้ดีครับผมสรุปแล้วครับในภาพรวมเนี่ย รถคันนี้ผมบอกเลยว่ามัน อารมณ์เหนือเหตุผล นะในราคาสองล้านเศษๆเนี่ยก็อาจจะมีตัวเลือกอื่นๆซึ่งมันอาจจะเขาเรียกว่าไงพูดตรงๆเลยว่า ถ้าคุณชอบรถสบาย กว้างๆคันใหญ่ๆเน้นใช้งานจริงๆเนี่ย อาจจะอันนี้อาจจะยังไม่ใช่คำตอบแต่ว่าถ้าคุณคิดว่ารถคันนี้มันตอบโจทย์คุณอย่างโดยเฉพาะเนี่ยสาย XO Autosport เนี่ยชอบรถ อี วี เว้ยประหยัดเงียบขับใช้งานได้ทุกวันแต่ว่าก็ยังซิ่งได้แล้วก็ให้การขับขี่ที่สนุกสนานต้องลองครับคันนี้ผมว่าตอบโจทย์ได้เลยครับแน่นอนแต่สิ่งที่ยั่วตายั่วใจของคันนี้นะครับก็คือเรื่องของการรับประกันฮะสี่ปีไม่จำกัดระยะทางเนี่ย ถูกใจคนใช้งานสาย อี วี จริงๆเพราะว่าคนซื้อรถ อี วี มายังไงก็เน้นใช้เป็นหลักอยู่แล้วใช้คุ้มครับผมบอกเลยซื้อมาอย่าไปกลัวนั่นนู่นนี่ครับใช้คุ้มไปเลยโอเคครับถ้าใครสนใจเจ้า Mini Aceman John Cooper Works คันนี้นะครับก็ติดต่อไปเลยนะครับที่ Mini Europa Motor ทีมพี่น้องครับผมอ่าทีมนี้ตอบได้ทุกคำถามครับผมอ่าครับก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ใครสนใจลองติดต่อไปเลยครับผม
ก็คนที่จะมาขับรถไฟฟ้าครั้งแรกเนี่ยก็คันนี้ไม่น่ากลัวเลยก็ถือว่าขับได้เป็นรถที่ขับได้สบายใช่ครับก็น่าซื้อครับคันนี้
ถ้ามีคนถามผมว่าซื้อดีไหมผมก็จะแนะนำว่า ควรซื้ออย่างยิ่งครับเพราะว่า มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากครับแล้วก็ ขับสนุกขับได้ดีเยี่ยมมากครับ